ครับอันนี้ก็จะเป็นสาธิตการตอนมะเขือพวงนะครับ หรือไม้ที่ ตระกูลที่ไม่มีแก่นทั้งหลายเนี่ยก็สามารถตอนได้หมดนะครับ อุปกรณ์การตอนก็จะมี มีดปลายแหลมหรือมีดคัตเตอร์นะครับ มีขุยมะพร้าวที่ยัดใส่ในถุงตุ่มตอนแล้ว แล้วก็มีเชือกฟางนะครับ เรามาเริ่มจากนะครับเลือกกิ่ง ที่เราจะตอนนะครับ เสร็จแล้ววิธีการนะครับ ก็อาจจะตัดแต่งกิ่งสักนิดนึงนะครับ ก็จะได้หุ้มง่ายขึ้น นะครับ แล้วเราก็ใช้มีดคัตเตอร์ปลายแหลมเนี่ย แทงเข้าไป นะครับ แทงให้ทะลุอีกด้านหนึ่ง นะครับ นะแล้วก็พยายามกรีดมันลง นะครับ นะมันก็จะเกิดแผล นะครับ แล้วเราก็หาเศษไม้เล็กๆนะครับ มายัดไว้ตรงรอยแผลนี้เพื่อไม่ให้ แผลมันกลับไปเชื่อมกัน นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตุ้มตอนมาผ่า นะผ่าแล้วก็แหวก ใส่กลางมัน นะครับ แล้วก็หุ้มลงไปตรงแผลที่เราผ่าไว้ตะกี้นะครับ หุ้มโอบไว้นะครับ แล้วก็เชือกฟางมัด ก็เป็นอันเสร็จนะครับ หลังจากนั้น10 กว่าวันก็จะมีรากงอกออกมา แต่ถ้าเราอยากให้รากออกเร็วขึ้นเนี่ย เรามีการบากเตือนข้างล่างนิดหน่อย นะฮะ เพื่อเป็นการตัดท่ออาหารที่จะส่งกลับนะครับ จะทำให้เกิดรากได้เร็วขึ้น นะครับ ไม่ต้องบากลึกนะฮะ ถ้าบากลึกเดี๋ยวกิ่งหัก นะครับ ประมาณนี้ก็พอ นะครับ ก็จะทำให้ออกรากเร็วขึ้นนะครับ หลังจากที่ออกรากแล้วเราก็ตัดไปชำถุงได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการขยายพันธุ์โดยการตอนสำหรับไม้ที่ไม่มีแก่นทั้งหลาย ก็ใช้วิธีเดียวกันหมด ซึ่งสามารถออกรากได้เร็วกว่าที่เราจะไปเพาะเมล็ด เพราะว่าการเพาะเมล็ดก็จะใช้เวลานาน แต่เราเอากิ่งที่ออกลูกแล้วตอนไปเมื่อปลูกปุ๊บก็จะให้ผลผลิตทันทีนะครับ เป็นการลัดขั้นตอนแล้วก็สะดวกรวดเร็วกว่าเพาะเมล็ดครับ